สวัสดีครับ มาที่ channel มังกรฟินซันต้า อะไร
มังกรจะพาไปไหน
ไปเอาใบล็อกสั
เป็นอะไรอ่ะ ต้นไม้
เป็นแบบต้นไม้
ที่มีดอก
ใช่
ไปเร็วๆทางนู้น
ไหน
ทางนู้น แม่เห็นอยู่ทางนู้น นี่เป็นวิวรอบบ้านนะคะ บริเวณบ้านนะคะ ช่วงนี้หิมะก็เริ่มหมด แล้ว ต้นใหญ่มากเลยค่ะ มีดอกแบบนี้ อันนี้ใช้ได้เลย มีดอกแบบนี้ แล้วเด็กก็จะตัดไป
ปิด
ทำอะไรใส่ให้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารัก มีสีสันสวยงาม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เอาที่มีดอกเยอะๆหน่อยสิ Tino สวยมาก แค่นี้พอแล้ว ช่วงนี้มีโควิด
โคโรนา
โคโรนา ภาษาคนฟินเขาจะเรียกโคโรนา 19 ตอนนี้ก็กลับบ้านไปใส่อะไรสีสันสวยๆ
โคโรนา แล้วก็เป็นไปได้ใส่บ้าน
ใช่ จักรยานไม่ชอบขี่ เด็กเมืองฟิน จักรยานไม่ชอบขี่ ตอนนี้หิมะหมด ก็จะเริ่มเล่นสกูตเตอร์แล้ว สกูตเตอร์ก็จะต้องล้อเล็กเท่านั้น ใช่ไหม ล้อใหญ่ก็ไม่เอา ไม่ชอบ อันนี้ Tino ทำเองใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
Tino ทำเองครับ